สวัสดีค่ะ Benvenuti Yanisa in Italia นะคะ ตอนนี้เรามากันที่ ซากปรักหักพังเก่าของโรมค่ะ ในกรุงโรมค่ะ ก็จะเห็นนะคะเป็นซากเสา สีขาวตัวนี้นะคะ เริ่มแรกที่สร้างเนี่ยเขาจะลงสีค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอเวลาผ่านไปก็คือโดนแดดโดนฝนโดนลม หินอ่อนก็จะกลายเป็นสีขาวทั้งหมดค่ะรวมถึงตึกโน้นด้วยค่ะ เป็นตึกโบราณของโรมค่ะ แล้วก็ตึกนี้เป็นตึก ออฟฟิศของโรมนะคะด้านนี้มองไปก็จะเห็นซากเห็นไหมคะเป็นโบราณทั้งหมดเลยอายุประมาณ1,000 ปีค่ะแล้วก็ถัดไปจากตึกตรงนั้นนะคะเราจะเห็นโคโลเซียหรือเราเรียกกันว่าโคโลเซียมนั่นเองค่ะที่ชอบ นิยมมาท่องเที่ยวกันค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมโคโลเซลนะคะ ค่ะแล้วก่อนที่จะไปโคโลเซียมนะคะเราก็พามาชมซุ้มตรงนี้ค่ะเป็นซุ้มแล้วก็มีถนนที่จะทำด้วยก้อนหินนะคะปูที่ทหารแล้วก็ ผู้คนเดินผ่านแล้วก็ทาสเดินผ่านเพื่อเข้าเมืองนะคะตรงนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะเริ่มแรกเนี่ยจะสร้างด้วย ลงสีแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นสีขาวเพราะว่า มีอายุเป็นพันปีแล้วค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเราก็จะพามาดูตึกที่ใช้ทำงานเกี่ยวกับคดีความการตัดสินด้านในค่ะของโรมค่ะแล้วก็รอบๆก็จะเป็นซากเมืองนะคะที่เราเห็นกันจากมุมด้านบนก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าโคโลเซียหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ใครมา Italy ต้องมาโคโลเซียค่ะโคโลเซียสร้างขึ้นทับทะเลสาบค่ะที่มีความกว้างค่ะอายุเป็นพันปีค่ะชื่อเดิมของเขาก็คือเทอาโตรฟลาวิโอนั่นเองค่ะด้านในนะคะจะมีเป็นล็อกที่นั่งที่จะเห็นเป็นช่องอะค่ะแล้วก็มีหมายเลขให้เพื่อเวลาที่เราซื้อตั๋วเข้าไปชมอะค่ะแล้วก็นั่งตามหมายเลขตอนนี้ด้านในจะเต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์นะคะแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอได้ด้านในค่ะแต่จะมีภาพให้ชมกันนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอให้ด้วยนะคะแล้วเราจะพาไปเที่ยวให้รอบ Italy นะคะสวัสดีค่ะชาว